สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนี่ผมเจ็บโอ้โหไม่ใช่ สวัสดี
คือเมื่อไหร่เราจะสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บพบกับเราอีกแล้วนะครับผมในรายการแวรุ่งแกเจ๊
แกแจ๊
ใช่ครับจะดูแจ๊
แกเจ๊แกเจ๊น่าจะแกเจ๊เชี่ยไอ้ต่อ
แกแจ๊อายุ
เจ๊นายอยู่แล้วเหรอ
อาซิคาบูจับจับปู
แบบ
ครับก็วันนี้เป็น
เดี๋ยว
EP 3 แล้ว
EP 3แล้ว
EP 3 แล้ว
EP แรกยังไม่ไปไหนเลย EP 3แล้วพวกเรา
เรา
ได้แบบไวมาก
ก็ผ่านไปไวมากใช่ไหม
ผมมีชื่อว่าวันนี้ผมมีชื่อว่าชูครับ
ผมมีชื่อว่าปานะครับ
แล้วก็ผมมีชื่อว่าปีครับ
รวมกันเป็น
ชูปะพี
มูปะปี
เฮ้ยวันนี้คือแบบรู้สึกว่าแปลกๆอ่ะ
ใช่แบบ
ทำไมอ่ะ
แบบคนก็แบบย้ายเดี๋ยวมันก็จะแบบย้ายไปทางนั้นแหละแล้วแบบคนนี้คือใครอ่ะ
อ๋อ คนนี้เป็นแขกรับเชิญของเรา
อ้าวแล้วคนเก่าคือออกแล้ว
ครับสวัสดีครับ
คนเก่า
ก็เอาไปแล้ว
คนเก่าคือออกไปแล้ว
โดนไล่ออกโดนไล่ออก
คือ เดี๋ยวแล้วไปแล้วว่า
ไม่ออก เนื่องจากอะไรอ่ะ
ครับ
น่า
เขาไม่ว่างเขาไม่ว่างเขาไม่ว่าง
จะ
อ๋อคนก็มาก็จะออก
แค่เขาไม่ว่าง
แค่ไม่
เลยเนี่ย
ใช่ใช่แค่ไม่ว่างแค่ไม่มีเวลาว่างเราไล่ออกเลย
ว่างเอง โอ้โหไล่ออกเลย
ใช่ใช่
อ่ะวันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรกัน
ใช่ใช่
ทีนี้ก็ในหัวก็มีเรื่องอะไรอย่างงี้นะฮะ
นี่ทีนี้ก็แบบแต่ละคนมีแบบประสบการณ์กันมาประสบการณ์มาใช่
ประสบการณ์นี่คือประสบการณ์
ประสบการณ์
ใช่ใช่
ที่เจาะจงด้วยแหละประสบการณ์อะไรประสบการณ์
ประสบการณ์
แบบวี
ในด้านการแบบ การอยู่ในโรงเรียนวีรกรรมที่แบบ
โอ้ยวีรกรรมเหรอ
ใช่ใช่ใช่วีรกรรมที่แบบคอย
รกรรมแบบ
อุ้ย
สร้างเอาไว้ แบบนี้ดีกว่าวีรกรรม
ที่สร้างเอาไว้
อ๋อแบบเชิงว่าวีรกรรมที่เราแบบอาจจะเป็นแบบวีรกรรมที่เราแบบเคยเข้าห้องปกครองเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่
อุ้ยถึงขนาดนั้นแม่พวกเราถึงขนาดนั้นนะ
แบบอืม
อาจจะเคยมีบ้างแหละหลายคน
มันแบบทุกคนก็
อ่ะเดโมเด
ใช่ใช่
อ
ทุกคนก็เคยมีแหละเริ่มแบบแขกรับเชิญของเราก่อนเลย
เออ มัน ไม่คือจะบอกกันว่าแบบบางคนบอกว่าทำไมเราตั้งรายการไม่รู้แกเจ๊แต่ทำไมเราไม่พูดภาษามาลายูกัน
เดี๋ยวแบบเขา
นี่ครับไอ้นี่ครับมันไม่เข้าใจครับมันไม่เข้าใจ
<laughs> ไม่เข้าใจก็เลยแบบต้องพูด
อ๋อป่ะ อะไร
สไตล์เข้าไป
อ่ะสำหรับ EP 3เราก็จะแบบปนๆกันเนาะ
ใช่
ใช่
แบบส่วนฝั่ง
ใช่ใช่
แล้วแต่
เราก็จะแบบสำมาลายู
ไม่คนดูไงคนดูเผื่อแบบเขาไม่รู้ไง
อ๋อ
มันมีแบบเขาฟังภาษามลายูไม่เข้าใจอย่างนี้อ่ะ
Banyak.
อันนี้
Eh, dah makan sia lah sebenarnya itu campur-campur lah.
Bila Binye
Bila rekam ni, tak makan ni.
Dah.
Tak makan.
Tahu lah
<laughs> ไอ้เหี้ยแบบ
tahu lah ni.
Tak eh, bila kami mau back masuk bilik hang ปกครองlah. Lepas tu masuk back cuk babak alu ah.
Cuk awak lalu. Sebab main bola lagi bilik. Bola kertas bola-bola. Ada apa? Ya ada
Pada
bok
oh.
ngaji lah.
อืม
Faham? Ada wewe tengah-tengah tu. Bulat-bulat awak dia bola. Ulu-ulu dia bola. Faham kat tape tepek-tepek. Faham agak hebat lagi bilik.
ปูเดบีตึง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 
ไม่จบไอ้สัตว์
Abu Dhabi.
ใครวะ
แบบเรื่องแรกเริ่มยังไงอ่ะ
Ada lah
อ่า
biasalah.
เด็กเริ่มมานะก็จะแบบ เพื่อนชวนไปเล่นบอล
เพื่อจะไปเล่นบอล
คือเป็นก็แปลว่าข้างห้องอะไรอย่างนี้เป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
เล่นบอลนี่คือแบบเอาลูกบอลแบบมาซื้อแบบลูกบอลที่เขาเล่นเลยหรือว่ายังไง
ไม่แต่เป็นลูกบอลกระดาษ
ลูกบอลกระดาษ
อ๋อลูกบอลกระดาษคือแบบเอา
ชื่อฉีกมาจากสมุดเลยอ่ะ
ที่มาสมมติแล้วก็เอามารวมกันแล้วก็มัดกับอะไรนะ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ก็เลย <laughs>
อ๋อเคยเห็นใช่
พันเก่าซื้อเทปก็มาเล่นกัน
เด็ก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 เดี๋ยวนี้ยังเล่นอีกไหม
ก็ปกติก็เล่นแหละเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเห็นแล้ว
ก็ไม่ค่อยเห็นแล้วใช่ไหม
มันนานแล้วแหละ
ใช่ก็นานแล้วก็นั้นช่วง
มัน แบบเล่นเล่นบอลในห้อง
ใช่เล่นบอลในห้องคือช่วงนั้นมันสนุกมากก็เลยแบบลืมตัวว่า
อ๋อ
ห้องข้างๆเรียนอยู่หรืออะไรอย่างนี้เตะกันมั่วเละเทะเลย
อ่า อืม
ก็แบบฟรีคิกเลยฟรีคิกอะ <laughs> ฟรีคิกเลยอ่ะ ก็เลยเรียกทุกคนไปเข้าห้องปกครองกัน
คือนี่คือเป็นประวัติครั้งแรกหรือว่ายังไงเข้าห้องปกครองครั้งแรก
เป็นประวัติครั้งแรก
ครั้งแรกที่ได้เข้าห้องปกครอง
ใช่มันตื่น
ถือว่าโชคดี
เต้นมากตอนนั้นเออ
ตื่นเต้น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 
ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรบ้าง <laughs> อย่างนี้
แต่ก็จบประวัติกันมาจบประวัติกันไง
แล้วก็จะประมาณนั้น
ก็คือวีรกรรมแล้วนะแบบ
วีรกรรมครั้งแรก
เออก็แต่ละคนก็มีวีรกรรมที่แบบไม่เหมือนกันเนาะอาจจะแบบบางคน
มันใช่มันไม่เหมือนกันที่แบบอยู่ในโรงเรียนอะไรอย่างเนี้ย
อ่าใช่แบบบางคนก็แบบเออแบบวีรกรรมหนักๆแบบอย่างเราก็แบบเออเบาๆเนาะพวกเราแบบ
อ่า ใช่ใช่พวกเรายัง
เราไม่ได้แบบเออขนาดนั้นเออ
มาเดโม
อืม
ติดต่อ
อ่า
Banyak eh saya mikir.
อะโด
แบบนี่เป็นวีรกรรมแบบนะแบบ มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีที่จะมาทำในสถานศึกษาทำในโรงเรียนไม่ว่าจะที่ไหนเลยที่เป็นสาธารณะหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยแบบ
อ่า
มันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราจะไปปฏิบัติตามเพื่อนหรือว่ายังไงก็แล้วแต่เป็นวีรกรรมที่มันแบบมันส่งผล
อ่า
เสีย
อะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องทำ
มันไม่ต้องทำใช่ใช่ใช่
พอแล้วก็แบบมีอีกวีรกรรมหนึ่งไง
อะไรอ่ะ
อันนี้แบบเกือบเหมือนกันนะแต่แบบ
เกือบอีกแล้ว
จริงๆอันนี้แบบแล้วก็ตอนนั้นอ่ะคือเป็นอะไรอ่ะช่วงที่แบบกำลังฮิตอ่ะโดดโดดรั้ว
อ่า
โดดรั้วแบบ คือตอนนั้นอ่ะแรกๆมันก็แบบโดดไปทีละคนอ่ะพอหลังๆนี่แบบไปเป็นชุดอ่ะเราก็ตามเพื่อนนะอยากเท่ไง
ใช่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 
คือแบบตอนมสองมสามเรากลัวโดนบูลลี่ไงเราแบบเอ้ย
คือแบบ อ่าใช่
มึงไม่โดดหรอแบบ
แบบ
ไอ้ยมึงอ่อนว่ะอะไรมึงอะไรเงี้ยเราก็
เอออะไรอย่างเงี้ยเลย
โกโดนบูลลี่
แบบเออเราก็อยากเท่พอเราโดดปุ๊บเราก็แบบไปเล่าให้เพื่อนเราฟังได้ว่าแบบเอ้ยกูแบบเออกูโดดมานะเว้ย
อ่า
มันเหมือนจะเท่เลยอย่างงี้พอ
เออ เท่พอตอนนั้นอ่ะพอโดดไปใช่ปะแต่โดดไม่เยอะไงโดดประมาณ
239
ไม่ใช่สองสองสามคน
อ๋อ
สองสามเก้า
โดดไปปุ๊บ สองคนแรกอ่ะแบบเพื่อนเพื่อนเราแบบโดดไปปุ๊บไปแล้วใช่ปะเราคนสุดท้ายปุ๊บโดดปุ๊บ แบบ โดดใช่ปะแล้วแบบครูอะไม่เห็นอ่ะ คือแบบอาจารย์อ่ะมาดักเห็นอ่ะ คือ
จับ
อืม
ดักมาเห็น
ได้อาจารย์จับได้ดิ
อาจารย์จับได้ที่นี่แบบแล้วเราแบบ ยังไม่มีแบบ ไม่รู้จะหนีทางไหนแล้วไงมันขึ้นยากไงมันต้องไปอีกทางนึงงั้นจะ
อ่
อ๋อใช่
ขึ้นจะเข้ากลับอีกทีนั้น
า
ใช่
แล้วแบบ แบบไม่รู้ทำไงทีนี้แบบ
แบบ
ก็แบบอาจารย์ก็เรียกกันอาจารย์ก็เรียกเรา
แบบ
อาจารย์ก็เรียกเราไปปุ๊บทำไม อาจารย์ก็เรียกเราไปปุ๊บมาใกล้แบบจะมาทำอย่างนี้จะไปจบประวัติอะไรเราก็แบบต่อยอาจารย์เลย
เอ้ยต่อย
อืม
เราต่อยอาจารย์
เลยเหรอ
เราก็แบบ ตอนนั้นคืออาจารย์เขาเรียกเราใช่ป่ะเราเรียกเราไปใกล้ๆปุ๊บเราก็แบบไม่มีทางนั้นเราไม่อยากให้แบบโดนจับไป
อ่า
เออเราก็แบบต่อยหน้าอาจารย์เลยนะ
อ่า
ต่อยอาจารย์
ใช่คือแบบ
ต่อยอาจารย์หรือว่าแค่จะสลักอะไรอย่างงี้คือ
ต่อยอาจารย์อ่ะ ไม่คือเข้าแบบไปต่อยเขาเลยอ่ะ
โอ้ย อุ้ยต่อยอาจารย์
แล้วพอต่อยเสร็จปุ๊บทีเนี้ยเขาล้มใช่ป่ะอยู่ดีปุ๊บ
ใช่ใช่ใช่
เพื่อนก็แบบมาปลุกโดโดตื่นตื่นตื่นฟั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 น
เอ้าฝัน
โดโดตื่นตื่นฟัน
ฟัง
เอ้าไอเราก็ตั้งใจฟัง
โอ้แบบ
ไอเราก็
ฝันอ่ะ
ฟังอย่างโอ้โห
ใจหายอ่ะต่อยอาจารย์อ่ะไม่เคยไงเราไม่ได้เดือขนาดนั้น
จะหายจะหายจะหาย ฟันฟัน
ฝันตอนนั้นฝัน
เกือบไปแล้วนี่
ฟัน
เพื่อนมาปลุกอะดูตื่นโอ้
คอมเมนต์ เกือบโดนด่าแล้วมึงอ่ะนี่คนคอมเมนต์เต็มเลยนะนี่ <laughs> โหดเกิน
ต่อยอาจารย์เราลองฟังไหนก็ฟังให้จบนะเรื่องเนี้ย
ฟังให้จบ
อืม
แบบเราดูแบบช่องอื่นนะช่องอื่นมีเก้าอี้นั่งคนละเก้าอี้นะเรานี่นั่งใน
อ่า
เบียดเป็นรถเมล์
รถเมล์
นั่งเบียด
นั่งเบียดบนรถเมล์
ขึ้นรถเมล์อ่ะ ใช่
คนแบบคนว่าแบบเก้าอี้แบบเก้าอี้นั่งสบายแต่คนพูดคุยของเรานี่นั่งอ่านกันนะ
แต่คน กว้างๆกัน
ไงไม่ได้ล่ะ
มีแค่นี้
มีตังก็ซื้อดิวะ แม่ง เอาจริงๆคือตอนนั้นคิดว่าเท่แบบเรามีวีรกรรมแบบเราได้อะ
อ๋อใช่ใช่
ใช่ คือคิดว่าเท่มากตอนนั้น
เราได้
คือด้วยความด้วยอารมณ์ของเราตอนนั้นอ่ะคืออยาก
ไม่เลยวะไม่ เรื่องของเราตอนนั้น
ช่วง
จะทำเพื่อน
อยากจะ
วัยรุ่น
เขาอยากจะทำ
ทำ
เริ่มวัยรุ่นอะไรอย่างงี้
เราก็อยากจะทำใช่ช่วงวัยรุ่น
ส่วนพวกเราก็แบบไม่ได้มีวีรกรรมอะไรมากขนาดนั้นหรอกแบบ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไม่มีหรอกแค่โดนแบบเอามาก็แบบเฉียดๆบ้างมาก็แบบมีวีรกรรมเล็กๆน้อยๆโดนอาจารย์แค่ด่าอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแบบถึงกับเชิญผู้ปกครองไม่มีอะไรอย่างนี้
อ่า อ่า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  คือ อ่าอ่า
ไม่ได้โดนหนักขนาดนั้น
ใช่พวกเราแบบไม่ได้เกเรขนาดนั้นนะจริงๆนี่
ใช่ใช่
ไม่ได้เกเรขนาดนั้นนะจริงๆ
นี่ไม่ได้อวยไม่ได้อวยนะ
วีรกรรมเหล่านี้คือแบบ เราก็ควร แนะนำนะแนะนำน้องๆที่น้องๆคนไหนหรือว่าพี่ๆคนไหนที่แบบยัง
อย่าไปสร้างปัญหาเขา
หวังว่า
EP หน้าก็ ยังไง
จะได้
จะได้มาอีก
หวังว่าจะได้มาอีกเนาะจะได้เชิญมาอีกเนาะ
มาอีกจะได้มาอีก แต่แขกรับเชิญเรานะครับ
หวังว่าคนเก่า
อาจจะโดนไล่ออกเหมือนคนเก่า <laughs> อะไรอย่างงี้
<laughs> น่าจะมาเนาะน่าจะมาแล้วเนาะ
น่าจะมา
ก็แบบรายการแวรุงแกแจะของเราวันนี้ก็ขอจบเพียง
อ่ะ
ก็ขอจบเพียงเท่านี้
เท่านี้ครับ ครับก็
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ